6 วิ
อะไร
6 วิ
รอบที่สอง มา
รอบสองครับ
ไปอีก เอาให้เร็วกว่านี้ ออกตัวให้เร็วกว่านี้พร้อม ทำดีๆเริ่ม
5 วิ เก่งเก่งขอรอบสามขอรอบสามรอบแรก6นะคะ
รอบสาม รอบสามรอบ มารอบที่ รอบสุดท้าย เอาเรื่องนี้เอาให้ได้สาม
เร็วกว่านี้เร็วๆหน่อย
มองข้างหน้า มองข้างหน้านักกีฬามองข้างหน้า
ออกตัวแรงๆอ่ะลูก
พร้อม จับขึ้นก่อนพร้อมอยากสั่นอย่างนั้นมือรับออก
เอาเท้าลงเองนะเอาเท้าลงเองพ่อไม่ต้องผลักนะ
นักกีฬาขี้เน่าเอ้ย
เท้าลงไว้ตรงนี้ พ่อไม่จับเอาเท้าลงก็จะปล่อยตัวเองพร้อม พร้อมเริ่ม
เฮ้ยทำได้ดีขึ้นอ่ะ4อ่ะครั้งแรก6ครั้งสอง5อันที่สาม 4
ต่อไปซิกแซก
ลองไปซิกแซกนะครับต่อไป
จะให้มัน
มองไปข้างหน้าอย่าถูก
อันนี้ซิกแซกนะคะ
พร้อม เริ่ม
10 วิแผ่นต้องวนแม่
มาดูดิสะเทือนไหม ลูกก็แบบก้าวยาวๆก็ได้ มันใกล้เกิน
รอบสองต่อไปรอบสองเมื่อกี้10 วินะคะ แล้วแผ่นดินต้องมาวนแม่เจโลก
อย่าเหยียบ
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่นะ
ห้ามเหยียบไปเลยไหม
แผ่น
ทรงตัว
รอบใหม่รอบใหม่เอาใหม่นะคะเมื่อกี้ไม่เอาเพราะเอากลวยออกแล้ว
เอาขาลงพื้น เอาขาลงพื้นเขาจะจับ ขาลงพื้น
ก็ไปอย่างนั้นคนอื่นมันก็บังสิที่ถ่ายอยู่ก็เห็นภาพแกแล้ว
เห็นหมดเลยสองคนเนี้ย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พร้อม เริ่ม เร็วกว่านี้เอาไม่ปั่นสเก็ตล่ะ เอาไหม
<laughs> เอาใหม่เอา มึนไง
รถมอไซค์มารถมอไซค์อ่ะ
มาใหม่มาใหม่
กูเอ้ย โอ้ย
เนี่ย
รถมอไซค์ เท้า ขามันดีก็ดีคนคันอยู่
เอาตั้งใจตั้งใจเดี๋ยวลุงจะเอาไปเข้าโรงเรียนกีฬาแล้วมา
อ่ะเริ่มเลยลูก
ไปเริ่มไปแรกพร้อมดูข้างหน้า ดูข้างหน้าตายังมองพบพร้อมเริ่มไปเร็วกว่านี้ เร็วเร็วเร็ว อีก
อ้าวมันต่อเว้ยขอโทษทุกคน
ไม่ได้
ใกล้เกิน
ใกล้เกินใกล้เกิน มันต้องสอง
ก็เลยทำให้ช้าไง
ยากเกินแผ่นดินไม่ค่อยอยากทำ
ถ้าขยับเข้ามาอีกหน่อยนึงหน่อย
เริ่มจากง่ายๆก่อน
เรื่อยๆมาทำไม
กลวยที่สามมาพ่อ กลวยที่สามนู่น
เอาไหมเอาไหมถึงอันสุดท้ายก่อน
อันนู้นเออขยับ โอ้ยดูอันนี้เหอะ ไม่ค่อยตรงตั้งกลวยอะ
เริ่ม เร็วเร็ว ที่จะให้เร็วกว่านี้
อ้อมแม่นะลูกอ้อมแม่ เก่ง
ไปหยิบกลับไปหยิบกลับไปเร็วเร็ว
แปดอะฮะ ไม่ได้สรุปว่าเมื่อกี้แปดนั่นแหละ เอาด้านเดียวเอาด้านเดียว
ไปซื้อขนมได้
อีกรอบนึง
เอาด้านเดียวเอาด้านเดียวเอารอบแรกกับรอบสอง นู่นวิบากไปนู่นแล้ว
ไปละ กีฬา1 โมง ไปเริ่มเรากิน
เอาหัวสั่นหัวสั่น
พี่วางปั่นมาเลย
หัวสั่นมาแล้วหัวสั่นมาแล้ว
โอ้แทรกแทรก
มาต่อเข้าไปเข้าต่อมังกรเลยเข้าไปเลย
ความไว
ต่อเนี่ยเข้าช่องกลางเนี่ย
อ้อมกว้างๆสิลูก
เอาไปตีวงกว้างสิ
พี่มังตีวงกว้างๆให้น้องดูหน่อย
ไปตามพี่มังกรไป
แผ่นดินอ้อมมาข้างหลังแม่นี่
ปั่นแข็งแรงตรงนี้เนี่ย
แน่พี่มัง
แตะมือด้วย วนมาแตะมือลงไป
หัวหน้าหัวหน้าซ้อมซ้อมเบรกซ้อมเบรก
จับเวลา 3 รอบ
แล้วขออีกนิดนึง
มาแตะมือมาแตะมือ แตะมือลง มือเดียว เอามาแตกอะ
<laughs> มันปล่อยมือไม่ได้
เอาไป เอามาใกล้ๆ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 มือเดียวเอา
มันจะล้ม
เนี่ยพี่มังกรทำได้เนี่ย
<laughs> เออ
ยกข้างมือเดียวมือเดียวได้อยู่หมุนมา หมุนมา มือเดียว
โอ้ย
จริงต้องประคองนี่ก็ขี่มือเดียวก็นั้นสิทำไมเอามาใหม่ มาไกลๆมาเร็วๆมันจะได้ไม่นั้นปั่นเร็วๆปั่นมาเร็วๆมาปั่นมาเร็วๆมาใกล้ๆก่อนก็ยกมือมาใกล้ๆถึงก่อน ใกล้ๆถึงก่อนก็ยกมือ ไม่ใช่ เร็วๆสิจะได้ยกมือได้
<laughs> ดูพี่มังดูพี่มังพี่มังทำให้ดูหน่อย
เอาพี่มังมาตามพี่มังมา
พี่มังทำให้ดูหน่อยครับ มันจะแซงพี่มังน่ะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยชนชนแปะ
อ๋อเร็วๆไม่แปลกกันวะ
นี่ แปะอย่างนี้ครับ
เอาไปมา ปั่นเร็วๆปั่นเร็วๆ
<laughs> ทำไม่ได้
ไปนู่นไปอ้อมไกลๆนู่น
ชนสิลูก ชน อุ้ย
ทำไมขี่ไปไม่ดูคนอย่างนั้นอ่ะ
ดูมองดิลูก
ดูอย่าไปสวนเลนดิ
เอามาที่ เดี๋ยว มาเข้าที่ตรงนี้ มังกรมา เข้าที่ตรงนี้ ลุกมา เข้าที่ครับ มาเข้าที่ตรงนี้
คนกำลังลงสนามจริงอยู่
โอเค
ชอบอ่ะ
จับความเร็วไหมล่ะ รอบนี้
ทางนี้ก็ได้
ต้องเร็วกว่านี้พ่อ ต้องไม่หมายถึงว่าต้องไกลกว่านี้มังอย่าปั่นออกถนนดิ
แอน
วิท มุนนะมุนนะ
มันก็ปั่นแรง